สวัสดีครับ คุณพ่อครับสวัสดีครับพ่อตาครับสวัสดีครับ ครับผม พ่อตาฝันดีบ่ใกล้มือแล้วเด้ พ่อฝัน
หาเก้า
ฮะ
คือหาเก้าเลยบ่ฝัน
ซื้อหาเก้าแล้วบ่ฝัน มันก็ซื้อเลขดับแต่หาเก้า
ฮะ
เลขมันดับด้วยเลขมันบ่ใครอยากออกหาเก้างวดนี่
ซื้อหาเก้า
อืม
ซื้อไปแล้ว
เปิดบ้าง
ซื้อซื้อซื้อไปแล้ว บ่ฝัน
ซื้อไปแล้วบ่ฝัน
คืนรุ่นมาแบบมาฝัน ฝันไปยังไงล่ะ เมื่อเลี้ยวขึ้นฟ้า ปลาดุกสองตัว เขาหอยคือเขาหอยขายเห็นไหม
โอ้
อ๋อ
โอ้ขออนุญาตด้วยพ่อ
หอหอลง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 ไป หอไปไปหอดลุ่มไป ปั๊มมันต้นม่วงรอหิมหน้า
ครับ อืมครับ
บาดนี้ก็เพียงใดจังเอาหัวย้อนลง ดิกลงมาน้ำรอหิมฟัง
ครับ
บักยันคุบเอา
ครับ
คุบสองเทีย
ครับ
ได้แล้วเอาไปปิ้งแล้วสูบนบาดนี้ก็จักว่าไปจังไดความฝันน่ะ
ครับ
ไปล่องลอยไป จังได โอ้ยไปตัวทิพย์
ครับ
มีแต่ผู้อ่อนบางยัดมันบ่ตายลุงใบตาย
ครับ
นั่นแหละฝันนั่นแหละบ่บ่บ่เคยฝันเรื่องเสียงมันสิออกสิบเอ็ดบ่อันเด้
อื
ปลาดุกสองตัวเฮี้ยงกันสองลงสองลงสองลง
ม ปลาดุกสอง
เขาห้อยเออเขาห้อยปากใส่กันคือเขาสิขายแหม
ครับผม
ดูตึงเหลียวเบิ่งฟ้าแล้วเอ้าปลาดุกยังเด็กอยู่ลอยกักลอยแน่แต่นั่น
จ้าลูกมา
ลอยเอาลงลงไป
โอ้
บ่เคยฝันจักเที่ย
จ้าจ้า
ถ้าถ้าถือเลขกันหมู่นั่นก็บ่ค่อยฝันเด้
เจ้เอาไว้แล้วลูก เอาไว้แล้วลูกเอาไว้ถุงเสียตะวี่
เป็นมิดๆไปเลยเด้
ไว้ถุงส่ง ครับ ไว้เรียบร้อย
โอ้ นาย
อืม
ขึ้นรุ่นมาจังมาฝันว่าเนี่ยว่า
คุณลุงมาว่าฝันอีกเจ้
อืมจังมาฝันชื่อชื่อชื่อแล้วมันบ่ฝันเลย
สาวีกลับไว้ กำไว้เลยบ่ให้มันหาย
ชื่อหาเก้า
โอ้เสื้อหาเก้า
อืม
เสื้อหาเก้าแล้วบ่ฝันเลย
อืมเขาว่า ให้ชื่อหาเก้ามันเป็นเลขลาง
สายไฟลูก สายไฟลูก
เขาว่ามันเป็นเลขลาง
โอ้
เลขชื่อตัวเดียวเลย
สายไฟจะช็อตลูกอย่าไปบ่ายเด้อ สายไฟตาแดง
เขาอ่อนเสียงมัน หาเขาเสียงหาเจ็ด
โอ้จ้าลูก
คุ้ยเลย
เออมันขาดลูกมันห่างแล้ว
คุ้ยเลยเต็มคอกมัน
จะไปบ่ายแล้วไฟจะช็อตห้วย
ง่วนเขาเอามาให้เต็มคอกมัน
โอ
มันสิไป้สื่ออยู่ในบักซ่าเนี่ย
เต้
มันว่าฝันดีขนาดแรกเลย
อื มเต้
อืม
อืมฝันดีขนาดเมื่อกี้
อืม
โอ้ แต่ว่าซื้อหาเก้าแล้วบ่ฝัน
บ่มือรุ่นมาจังฝันว่าเห็นป่าลอยอยู่จังป่า
เมื่อรุ่นมาฝันเห็นปลา
อืม
ปลามันสิเป็นหยังล่ะแปดกับเจ็ดเด้
จัก ปลาก็สิเป็นแปดหรือแปดหนึ่งหรือแปดที่หยังนี่แหละ
โอ
มันเฮี้ยง้กันว่ามันสิบเอ็ดถึงมันจังไดสิ
ครับ โอ
มันบรรลุมา
้
อันออกสิบเอ็ดได้ที่ออกเหล็กล่าง
โอ
มันอ้ยู่มันมันขึ้นไปสูงสูงลอยเฮี้ยงกันสองลองสองลองสอง
ครับ
มาหอดมูลงไปฟันต้นม่วงล่ะ
ครับ
ต้นม่วงปัญหาบาดนี่น้ำมันมีจุหิมจังสี่ต้นม่วงยง
ครับ
บักยันนั่น เอ้าปลาจังไรคือดีหัวลงมาเดี๋ยวแน่มันนะ
ครับ โอ้
ดีก็ดีลงมาก็ ตกน้ำปั๊บ มันคุ้มจับ เทียสองจังได้
ครับ
และยืนเบิ่งมันอยู่
โอ
เอาไป้ปิ้งรถยันวะ
เต้ จ๋าลูก
ก็แล้วไปเลยไหม
เออมันตกเอาทิมแล้วลูกเอาทิมซะ
ก็แล้วไปเลยวะ
อืม เดี๋ยวไปเลยวะเต้
อืม
โอ้
มันออกไปตัวที่ เหล็กมันไม่หัก
เออ มันก็จะไปเจ้าทีมตัวแดนแล้วเลขก็ได้แนวของลูกมันกลมๆเนาะ มันก็จะหมุนปะลงปะลงปะลงตกลูกใดก็จะลูกนั่นแหละ
เออ
อ่าพี่น้องนะครับ
นี่หนึ่งก็ขี่รถนำมา
อืม
เจ้าเอาเลขว่านะ
อืม
เลขพระ
อืม
มันบ่บอก มันเสียว ใบละร้อย
เจ้
กูบ่ซื้อดอก
เออ
กันกูซื้อถือกูให้อยู่หั่นดอก
เจ้
บอกตัวแน่มันบ่บอก
โอ้
ว่างวดว่าหันก็ถือนะ
ว่าเรื่องหัน
แต่ว่ามันเอามาจะใส่อันพระคำเห็นมัน
เจ้
แต่ว่าอยู่ใส่แล้วมันบ่ได้ถามมัน
โอ้แต่ว่าเพิ่นบ่บอก
มันบ่บอกมันบ่บอกหอ้นมองอยู่มีว่าพระคำเห็น
โอ โอ
เพิ่นเพิ่นสร้างอัน
้
อันศาลา
ครับ อืม
เขาถือมาแล้วสามหมวดสี่หมวดแล้วถ้าเพิ่นบอกบ่มีพลาดนะ
ครับ อื
มันบ่บอกตัวซะ
ม เจ้
โอ้ถามก็บ่บอก
โอ้
อันเจ้าเอาเงินลอยมาให้ข่อยข่อยสิเอา ปีให้เพิ่นวงกลมไปอย่างดีเพิ่น
ที่เพิ่นอยู่วัดใดบัดนี้บอกหลานได้เพียง
ฮะ
อยู่อยู่บ้านใดบ้านเพิ่น
มันบ่บอกบ้านวะ
ที่ ห้วยเงินร้อยก็เงินร้อยก็จะเอาให้ได้อยู่เพราะเงินร้อยเพราะสิไปเอาเลขนำสะดอกว่าน่ะ
เลขมันก็ บ่ให้แม่เนาะ เออเลขมันก็บ่ให้แม่
เจ้
บ่มันบ่ให้
อืมเฮ็ดจังได๋จะพ่อเพิ่นบัดน่ะ
มันอยู่กับบ้านเฮานี่ล่ะอีบุญมีนั่นน่ะ
โอ้คนซื้อบุญมี
อีเออเออมันขี่รถสองล้ออ้อมบ้านอยู่นั่นล่ะ
จักรยานติ
เออ
โอ้บ่แม่นคนที่บ่ขายปลาขาย นั่นน่ะหรือแม่นดอกบ่ผู้เดียวบ่
บ่มันบ่ได้ขายอย่างหน้ามันจะมีแต่ขี่รถอ้อมที่
ติ โอ้เพิ่นสิบอกเลขผมบ่ล่ะหึ
มันขี่รถมาว่าที่แล้ว
ติ อืม
เปิดใจ
เอิ้นใส่บ่ติ
เจ้าเอาบ่วะนะเพื่อกูบ่เอาดอก
อืม
อันมึงเอาไปไปนะ เอาไปให้ผู้เขาถือปะนะ
โอ้ครับผม อื
อันมันก็เอาทีเดียวดอกถือแล้วมันบ่เอาอีก
ม ครับ
มันเสียวให้พระนั่นล่ะ
อืม ครับ
จักว่ามันสิเอาให้บ่ให้บ่ฮู้จัก
โอ้ครับผม
แนวคน อันสลัมสลอยแล้วก็คนก็ อึดอยู่อึดกินอยู่เนาะที่รถอ้อ้มที่
โอ ครับ
หาขอพี่ขอน้องกินไปเหมือนกันล่ะ
โอ้ครับผม
อยู่น้ำหลานก็ หลานก็กินมาสิไล่ขาบ่ให้นอนเฮียนตัวนี้ไปนอนน้ำ น้องสาวพุ่นอยู่ในพี่เล่น
โอ้ครับผม โอ้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้เลขปูนบ่
นี่ ฮะ ฮะ
เพิ่นบ่ได้ให้เลขปูนบ่
บ่
แต่ว่าเลขปูนน่ะซื้อเก้าเก้าห้า ซื้อเก้าห้าแล้วแต่บ่ฝันบัดน่ะ
เออมือรุ่นมาจังฝัน
โอ้ บ่ฝันเห็นปลา ปูก็ได้ตีเป็นหนึ่งหนึ่งเตะ
ฮะ
ปูก็ได้ตีเป็นหนึ่งหนึ่งเตะ
บนกันอันเลขกันสิบเอ็ดบ่ทันซื้อดอก
เตะ
ซื้อเก้าหาแล้วบ่ฝัน
บ่ฝัน
คืนรุ่นมามาฝันเห็นปลานั่น
โอ้ ก็เลย
คือมันมันติดถือซะ
ก็เลยสิตีเป็นตัวใดบ่ได้ปูบัดน่ะ
คือมันติดถือคือจังไหนจังนี้
หรือมันสิถือเลขว่าเตะ โอ้บ่แน่บ่นอนแล้วเนาะ
เขาบอกให้เล่นเลขล่างเนี่ย
เต้
อันบ่เล่นเลขบนเลขล่างอย่างเดียว
โอ้ครับปู
บอกมันสิซื้ออยู่เดี๋ยวนี้มันสิซื้อมันเสียง หาซี
ครับ
ฝันว่าเขาเอา งัวมาให้เต็มคอก
อื
อันชุ่มมูนี่คืออยู่บ่ถือดอกบ่นะ
ม เต้
เจ็ด เจ็ดสี่
โอ
ข่อยก็เสียงเบิ่ง
้
มันก็ บ่คือหาสี่
ครับ
คือหาสี่เนี่ยมันเอามาจากไสบ่
อืม
มันบอกให้ซื้อเลขบนกับเลขล่างซื้อสีนักๆเนี่ย
เต้ โอ
เล่นห้นักอยู่เพราะว่าถ้ามันตรงโตดอก
ครับผม อืม
อันนั้นซื้อไปร้อยเงินได้อันหาอันอันหาหกอันหาเก้า
หาเก้าก็หาน่ะ โอ้ครับปู
มันบ่กลับเลยซื้อเลขล่างตัวเดียวเขารู้เลยบนเขาบ่ซื้อ
โอ้ ครับ อืมมั่นใจ
บ้านนี้คิดว่า สิซื้อ หาเก้าหนึ่ง
ครับ
คิดดินี่ มานอนมือขึ้น
อืม ครับ
บ่ฝัน
ครับ อืม
กันที่ถือเลขนี่กันซื้อซื้อแล้วกันที่ถือนี่มันสิบ่ฝันเด้
เต้
เออ
โอ
ว่าพ้นหน้าที่
้ ครับ โอ
โตซื้อ
้
ไปแล้วลอยเงินนั่นโตหาเก้านั่น
ครับ
จัก ที่ถือ หาหรือมันแปดก็จะบอกว่าถือเขา
โอ้ครับ โอ้ แต่ว่าท่านซื้อแล้วบ่ฝันนี่ก็สิถูกเลข
อืม
โอ
พอ้พ้นหน้าที่นี่เคยถือมา
อ่ะ โอ้ครับผมอืม
มิดเลยล่ะ
ครับผม โอ้
ทั้งว่าอีนั่นว่าถือแล้วละอันมันหาเก้า
ครับ
เจ้าซื้อหลายปันใดบ่นะโอ้ยกูซื้อร้อยเงินกูซื้อซ้ำนั่นื
อ มแต่ลอตเตอรี่ได้ใบหนึ่งพอดีเนาะลอยเงินเนาะ
สิหาซื้อตัว
ลอยเงินก็ลอตเตอรี่หนึ่งใบพอดี
สิหาซื้อตัวอื่นอีกว่าซั่น
อืม อ๋อซื้ออื่นก็จะซื้อกิจ อันหนึ่งหนึ่งหนึ่งว่าติ
เออ
ปูมัก โอ
ว่ามัน้ สิบเอ็ดแหละคือว่าปลา
ครับ ครับ
หรือที่แปดหนึ่งหนึ่งก็เป็นได้
ครับผม
ออกไปตัวที่บางคนบ่ออกอันนี้ก็ออกใบลอตเตอรี่ตื้อไปซั่นแล้ว
อืม ครับอืม
ใบลอตเตอรี่ บักแดงเขียนให้ แปด ห้าเก้า
ครับ
ว่าเขาเสียวมาขาย <laughs> ขี่รถอ้อม
ครับอืม
เลยบ่ได้ได้เลขน้อย
เลยพอได้วะติ อืม
นี่เหรอ มันเป็นตาหนายเถอะ มันบอกว่าซื้อซื้อเลขผู้เจ็ดเจ็ดอยู่
ติ
มันบอก
โอ้บอกปู่ซื้อจิตเจ็ดวะติ
อืม
ตาแดงน่ะ โอ้นี่เด้ผู้นี้นั่งเขาหม้อเด้จิตเจ็ด
โอ้
บอกปู่ซื้อบ่จิตเจ็ด นางฟ้าเอ้ย
เออ
อืม กำลังเล่นพี่น้อง
อยู่เดียว
กำลังเล่นอยู่ช่วงนี้กำลังหูกำลังอยู่ นะครับกำลังเล่น เอาปู่
ได้มาตัวใดแน่อันได้มา
ได้มากกับเลขน้องมะลินี่แล้ว
บ่เลขบ่อื่นนะ
บนอื่นก็สิเก้าหนึ่ง ว่าสิมี ไอ้ หลวงปู่เนี่ยก็สิเก้าหนึ่ง ถึงตัวโตเพิ่นเด่นเก้าเจ็ดไปถึงตัว ก็จะอยู่ภายในเดียวกันเบิดละปู่ เรียกอยู่อยู่หลักนี่แหละหลักเก้าหลักเจ็ด
โอ้
อืมก็สิศูนย์สองศูนย์สี่ นี่ล่ะกับหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้า
สิบเก้าเก้าหนึ่ง
ครับเจ็ดเก้า
เขาอ่านแล้ว
นี่ล่ะครับ แต่ว่าอยู่ เพิ่นกะเอาซื้อลอตเตอรี่เอา ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็ยังดีว่านได้ใบหนึ่งได้เจ็ดสี่สี่เจ็ดเอาได้ใบได้แล้วก็มานอนฝันเห็นน้องมะลิฝันเกี่ยวเมื่อคืนนี่
อ่า อ่า
เฝ้ามาเลยว่าสิถึงเล่าเลขกูบ่าคิดว่าในใจนะ เฮ้ยบ่เคยฝันเห็นเทียฝันเกี่ยวน้องมะลิ
โอ
เมื่อคืนนี่ซื้อเลข
้
ไอ้น้องบอกสี่ เก้าเจ็ดเลขสามตัว
โอ้
ก็เลยซื้อรัดไว้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ซื้อลอตเตอรี่อย่างละใบกับเจ็ดสี่สี่เจ็ด
โอ
ซื้อ้ไว้บ่ว่าฟันเกี่ยวแก่บ่น่ะเฮ้ย ผมแม่นถูกมันมันดอกบ่ก็เลยฝ่าวมาหาน้องมะลิเบิ่ง
โอ้
อืมไปหาตาแดงสิลูก เอาวันนี้ไปหาตาแดงมาแต่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาจะพาไปตาพาไปอาปูสำหรับ คลิปนี้ขอปูอยู่ดีไม่แห้งนะปูเด้อ ร่างกายแข็งแรงนะปูเด้อนะครับอยู่มันควรเยินปูให้แนวทางก็คือเก้าห้าห้าเก้า
อืม
กับหนึ่ง หนึ่งพี่น้องนะครับ
อืม
ไม่บอกปู หนึ่งหนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่ง
ครับหนึ่งหนึ่งเอาซื้อเลขหลานนี่ล่ะหลานน้องมะลิ
โอ้เลข มันอัน
อืมอีหล่าให้หนึ่งเจ็ดเจ็ด
เลขที่ซื้อเขามันอัน
โอ้ยทั้งใดครับ ดังคักดังแน่ ดังจนฟ้าขาด
โอ้
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดของน้องมะลิ
เออ
อืมเขาออกงวดนี้
ตาวิโหลด
เออหลอดเอาทีมโลกของเอาทีมแล้ว
โหลด
อืม
โหลดดูอี
อืมหลอดดูดอ่าปู่ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับสวัสดีครับปู่สวัสดีครับเอาปู่ขอไม้น้ำเนี่ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยว
อ่าอ่า แต่โอ้อยู่นี่
เดี๋ยวไม่เอาอืม